สวัสดีครับเพื่อนๆที่ copytrade กันทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานสัปดาห์นี้นะครับของ master ของเรานะครับEA ที่เรา Copy กันนะครับจะเป็น นะครับจะมีทั้งในกลุ่มเรานะครับ ตอนนี้จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับตัวแรกเลยที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับ ก็คือตัว Pop นะครับ Pop Power Lot Pop Power Lot เนี่ยใช้เงินทุนเริ่มต้นในการ Copy อยู่ที่ 50,000 เหรียญนะครับ5เหรียญ5เหรียญ50,000 เหรียญเซนนะครับเนาะถ้าเกิดว่าเป็นพอร์ต standard เนี่ยก็สามารถใช้ทุนที่ 500 เหรียญ standard ก็ได้แบบนี้นะครับ ทีนี้เป็น EA ตัวเดียวนะครับที่ผมดูแล้วนะครับ กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนหลับสบายนะครับ เพราะว่าดอดาวไม่สูงนะครับ เราก็สามารถเก็บกำไรให้เราได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ปั่นหลอดให้เราได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆไปดูประวัติกันนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวผมให้ประวัติตั้งแต่ล่าสุดเลยแล้วกันนะครับ ขอกดเป็น 3 เดือนล่าสุดนะครับ ก็จะเห็นประวัติเนาะ จะเห็นว่ามีการเติมเงินครั้งแรกเข้าไปเนี่ยนะครับ อยู่ที่วันที่5ไอ้โทษทีครับวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ100,000 เหรียญนะครับ แล้วก็มีการถอนทุนออกไปด้านบนเห็นไหมครับ ที่ว่าการถอนเนี่ยนะครับ อันนี้คือการถอนรวมแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆ master ถอนออกไป 50,000นะครับ ถอนออกไป 50,000 เพราะว่าดูจากการออกออเดอร์ของ EA แล้วเนี่ยนะครับ ใส่หลอตน้อยมาก แล้วก็ดอดาวน้อยมากนะครับ แต่มี profit เข้ามาเรื่อยๆตลอดเลยนะครับเนาะปั่นหลอตอันนี้ก็จะเป็นหลอตที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เห็นไหม ออเดอร์เยอะมากในแต่ละวัน นะครับ ในแต่ละวัน อันนี้ก็คือเริ่มต้นนะครับ นะเริ่มต้นวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ วันนี้ก็ 7 มิถุนายน นะครับ 7 มิถุนายนนะครับ ก็ ทุน 50,000 ก็ถอนกำไรออกไปแล้วนะครับ 8,342 เหรียญ เห็นไหมครับที่ลบในส่วนของการถอนอันนี้ ทีนี้เรามาดู เอาเป็นสัปดาห์ล่าสุด นะครับ สัปดาห์ล่าสุด จะเห็นว่ามีการถอนกำไรสัปดาห์นี้นะครับ 7,000 กว่า นะครับ 7,000 กว่า 7,137 เหรียญนะครับ สัปดาห์นี้ แล้วก็ผมให้ดูผลงานล่าสุดนะครับ ก็คือ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วันศุกร์วันเดียวนะครับ ก็ เก็บ profit อย่างเดียวนะครับ ไป 462 เหรียญเซนนะครับ นะ แล้วเรามาดูออเดอร์ที่ออกนะครับเพื่อนๆดูหลอตนะ แล้วก็จำนวนออเดอร์ อันนี้ผมกำลังเลื่อน เห็นไหมครับ เยอะมากครับ โอ้ เยอะมากครับ นะหลอตที่ใหญ่ที่สุด 0.08 1 0.11 เห็นไหม วันศุกร์กราฟกระชากดีมากเลยนะครับ แต่ยิ่งกราฟสวิงดีเนี่ยครับก็ EA ตัวนี้นะครับก็จะชอบมากนะครับนะเพราะเป็นการเก็บกำไรเป็นรอบๆไปนะครับทั้งหน้า buy แล้วก็หน้า sell สลับกันไป จะเห็นว่าออเดอร์ไม่ได้มีแต่ฟ้าอย่างเดียวก็มีฟ้ามีแดงผสมกันแต่ผลรวมเป็นบวกปิด ผลรวมเป็นบวกปิด แบบนี้นะครับเนาะ ก็เป็น EA อีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจเหมาะสำหรับสายทำฟาร์มดอลลาร์มากๆนะครับเนาะก็เราจะเห็นได้ว่านะครับ ถ้ามาดูผลงาน 1 เดือนที่ผ่านมานะครับกำหนดวัน ก็จะเป็นพฤษภาคม นะครับ อันนี้ผมกดให้ดูผิดนะครับตะกี้นี้ จริงๆแล้ววันศุกร์ที่ผ่านมาจะต้องเป็นวัน ศุกร์ที่ 6 มิถุนายนนะครับเราไปดูก็ 405 เหรียญเห็นไหมครับ ศุกร์ที่ 6 มิถุนายนนะแล้วก็มีการถอนทุนออกไปอยู่ที่ 7,137 เหรียญด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูผลงานที่ของเดือนที่แล้วกันนะครับเดือนที่แล้วก็คือเดือนพฤษภาก็วันที่ 1 ถึง 31 พฤษภา นะครับแต่จริงๆฝากไปจะเห็นว่าฝากไปกลางเดือนเนาะวันที่ 14 ก็ทำกำไรนะครับในส่วนของเดือนพฤษภาอย่างเดียวก็เกือบ49 เหรียญ standard นะครับหรือ 4,945 เซนต์ นะครับอันนี้แค่ 2 อาทิตย์นะครับก็ทำกำไรไปเกือบ 10% เลยทีเดียวนะครับยังไม่รวม rebate นะครับเพราะฉะนั้น ก็สามารถวางแผนทำเงินจากตัวนี้ได้เลยนะครับว่าต้องการวันละเท่าไหร่นะครับเฉลี่ยหารลงมาตามสัดส่วนเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ตาม Copy อยู่ทีนี้ไปดู EA ตัวต่อไปกันนะครับ EA ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัว Pop Master ตัว Pop Master เนี่ยใช้ทุนเริ่มต้นอยู่ที่ 30,000 เหรียญ 30,000 เหรียญเซนนะครับ แล้วก็เป็น EA ที่มีการรัน ในโบรกอื่นมาแล้ว 2 ปีสามารถอยู่ในตลาดได้โดยที่พอร์ตไม่แตกแล้วก็มีกำไรทบต้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 2 ปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็มา run ให้เพื่อนๆได้ Copy กันนะครับ EA ตัวนี้นะครับจะมีการตั้ง Sell Limit Buy Limit นะครับรอออเดอร์มี TP มี SL นะครับเนาะหรือมีการปิดรวบอยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับ เรามาดูผลงานนะครับอันนี้เป็นโดยรวมนะเราจะเห็นว่ามีการฝากเงินเข้าไปครั้งแรกอยู่ที่ นะวันที่3พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับวันนี้วันที่ 7 ก็ 1 เดือนพอดีนะครับ 1 เดือนที่ผ่านมา 1 เดือนกับ 1 อาทิตย์นะครับ1 เดือนกับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทุน 30,000 เนี่ยมีการถอนกำไรออกไปแล้วนะครับ 3,234 ดอลลาร์ นะครับทั้งหมด กำไรแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยพอร์ตก็ยังเหลืออยู่ที่ 30,000 เหลือกำไรอยู่อีก 1,562 ที่ไม่ได้ถอนนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของ ไล่ดูออเดอร์นะครับอันนี้จะเป็นเดือนทั้งหมดนะครับเดี๋ยวไปดูสัปดาห์ล่าสุดแล้วกันนะครับ สัปดาห์ล่าสุด สัปดาห์ล่าสุดทำไมทำกำไรโอ้ทำกำไรเยอะมากนะครับสัปดาห์ล่าสุดนะครับก็จะเห็นว่ามีทั้ง TP มีทั้ง SL เห็นไหมครับ นะก็ทำกำไรกลับมาเรื่อยๆนะครับเป็นระบบ นะ ซึ่งผู้พัฒนาก็บอกว่าเป็น EA 100% นะครับตัวนี้ จะเห็นนะครับมีทั้ง TP มีทั้ง SL โดน SL ไป นะครับมีการแก้ไม้ไปในตัว นะครับเวลาที่เทรดเพื่อนๆที่ Copy ก็จะเห็นนั่นแหละครับว่ามันมีออเดอร์ตั้ง Sell Limit Buy Limit อยู่นะครับแบบนี้อันนี้เป็น EA ที่เขียนโดยใช้ Indicator EMA หรืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับ จุดขายก็อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็บางเดือนเนี่ยทำกำไรก็ถ้ากราฟวิ่งมากๆเนี่ยเคยวิ่งขึ้นไปถึง 40-50% ต่อเดือนเลยนะครับนะสำหรับ EA ตัวนี้ก็ใช้ทุนไม่สูงมากนะครับอยู่ที่300เหรียญ standard หรือ 30,000 เหรียญเซนนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปดูประวัติ เอาวันศุกร์แล้วกันนะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมา ก็จะเป็นศุกร์ที่6มิถุนา อ๋อวันศุกร์เห็นไหมวันศุกร์วันเดียวเล่นกำไรไป 2,000 กว่าตัวนี้ 2,000 กว่าก็จะมีบวกมีลบมีบวกมีลบ นะครับ รวมๆแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นผลรวมเป็นบวกนะครับ ก็จะเห็นออเดอร์นะครับประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู EA ตัวต่อไปนะครับก็คือ CTX เป็น EA สำหรับสายที่ ทุนน้อย นะครับ ตัวนี้ก็เป็น EA 100% นะครับสำหรับ CTX นะครับเราไปดู ภาพรวมนะครับ CTX ใช้ทุนเริ่มต้นอยู่ที่ 50,000 นะครับ อยู่โทษทีครับใช้ทุนอยู่ที่50เหรียญ standard หรือ 5,000 เหรียญเซนนั่นเองนะครับเราจะใช้บัญชีเซนนะครับสำหรับคนที่มีทุนน้อยนะครับไม่ถึง 5,000 ก็จะให้เปิดเป็นบัญชีเซนก็จะได้ 5,000 เซนแบบนี้ทีนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามีออเดอร์ค้างอยู่2ออเดอร์นะทั้ง buy ทั้ง sell นะครับซึ่งเป็นปกติของ CTX ครับก็จะออกออเดอร์ทั้ง2หน้าแบบนี้นะครับเมื่อมีกำไรก็จะเก็บกำไรไปเรื่อยๆนะครับเก็บกำไรไปเรื่อยๆเมื่อถึงจุดหนึ่งระยะหนึ่งเนี่ยก็จะมีการออกไม้แก้ ไม้แก้สำหรับไม้ที่ถูกลากมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลงานโดยรวมนะครับตัว CTX เนี่ยจริงๆแล้ว ให้ Copy มาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับ 2024 แล้วก็จะเป็นเดือน 2024 จะเป็นเดือน เป็นเดือนธันวาคม 2024 นะครับ เดือนธันวาคม 2024 ครับผมกดวันที่ 1 จนถึงปัจจุบันนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับก็จะเป็นเดือน มิถุนายนถึง 7 มิถุนายนเลยวันนะครับนี้ อะไรผิดเลยนะครับ ผมกำหนดช่วงเวลาวันที่ 1 เดือน 12 2024 อ๋อจนถึงวันที่ นี้ต้องเป็น 25 นะครับ 2025 ปัจจุบันก็ เดือนมิถุนายนนะครับ 06 แล้วก็ วันนี้วันที่ 7 นะครับ 1 ธันวาคมจนถึงปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่าการเริ่มต้นเนี่ยของตัว CTX นะครับเริ่มต้นวันที่ 12 ธันวาคมนะครับมีการเติมเข้าไป 5,000 นะครับ เมื่อ นะครับเลื่อนขึ้นไปดูข้างบนนะครับเราจะเห็นว่ากำไรทั้งหมดเนี่ย 8,000 นะครับ 8,000 แล้วก็เห็นว่ามีการเติมเพิ่มเข้าไปนะครับจาก 5,000 เนี่ยข้างบนบอกว่าเติมไปที่ 10,000 ตรงนี้นะครับจริงๆมันจะมีรอบหนึ่งนะครับที่ตัว CTX เนี่ยมีดอดาวสูงถึง 50% นะครับสูงถึง 50% ก็มีการเติมเข้าไปนะครับป้องกันตกใจนะครับแต่ถึงจะไม่เติมเข้าไปเนี่ยพอร์ตก็สามารถอยู่รอดปลอดภัยนะครับเนาะแต่ว่ายังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็มีการเติมนะครับอันนี้เนี่ยเพื่อนๆที่จะ Copy ก็ต้องเตรียมทุนเผื่อเอาไว้นะครับในกรณีที่ถูกลากนะครับเนื่องจาก EA จะมีบางช่วงที่ดอดาวสูง นะครับแบบนี้ นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับสามารถอยู่ได้แล้วก็เป็น EA ตัวเดียวนะครับที่รันมาตั้งแต่ นะครับจริงๆไม่ได้ไม่ ที่โบกนี้นะครับเพิ่งมารันแต่ว่าจริงๆรันที่โบกอื่นมา1ปีครึ่งแล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตัว EA CTX เนี่ย ได้กำไร EA Best Award นะครับคือ EA ที่ดีสุดยอดแห่งปี 67 ที่ผ่านมานะครับเป็นปัจจุบันก็ปี 68 นะครับก็มารันแล้วเรามาดูออเดอร์ที่เขาออกเห็นไหมครับ ทุน 5,000 เหรียญเซนก็จะเห็นออกออเดอร์แค่ 0.01 0.01 มี 0.08 นะครับตัวหลอตหนักๆนะครับที่มีการเพิ่มหลอตเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นการออกเพื่อแก้ไม้นะครับ 0.30 อย่างเงี้ยนะครับ ออกแก้ไม้แต่เขาก็จะ EA ตัวนี้นะครับก็จะมีการมอนิเตอร์ ในเรื่องของการเซตค่าของตัว EA นะครับเพื่อให้ทันกับกราฟทุกๆ 3 เดือนนะครับโดยใช้ Machine Learning อันนี้ก็จะเป็น นะครับเป็นข้อดีของตัว EA เลย นะครับนะเพราะว่าตลาดเนี่ยเคลื่อนที่ไม่เหมือนเดิม ไม่ได้เหมือนเดิมตลอดนะครับก็จะมีการเซตค่าใหม่นะครับทุกๆระยะ 3 เดือนแบบนี้นะก็จะเห็นว่าทำกำไรท่วมทุนไปแล้วนะครับสำหรับตัว CTX นะครับทีนี้ผมมาให้ดูผลงานรายเดือนนะครับ ผมเองเพิ่งมาลองรันแล้วก็ได้เห็นผลงานของเขาเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมาเมื่อเดือนเมษายนนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูผมจะกำหนดช่วงเวลาเองนะครับ ขอเป็น กำหนดเลย ก็จะเป็นวันที่ 1 เดือนเมษานะครับ 104 เมษา 25 นะครับ จนถึง อันนี้ก็จะเป็นเดือน 4 แล้วก็ 30 เมษาพูดง่ายๆว่าวันที่ 1 เดือนเมษาถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับ เราจะเห็นว่าทุน 5,000 เนี่ยทำกำไรได้เกือบ 50% กันเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ เดือนเมษากำไร ทุน 5,000 กำไรไป 2,344 เหรียญ นะครับ อันนี้สำหรับเดือนเมษายนนะครับ ทีนี้เดือนพฤษภา ที่ผมให้ดูเนี่ยเพราะว่าผมเพิ่งมาเริ่มรันที่เดือนเมษายนนะครับ ก็เห็นตกใจเอ๊ะทำไมดูเหมือนได้โฆษณาว่าได้กำไรน้อยๆนะครับ ประมาณการนะครับไม่ใช่โฆษณาเนาะประมาณการว่าได้กำไรอยู่ที่ 0.5 ถึง 1% ต่อวันนะครับ แต่มาดูเดือนเมษาเนี่ยไม่ใช่ละทำไมกำไรเยอะจังแต่ทีนี้พอมาดูเดือนพฤษภาบ้าง นะครับ เมษาเขามี volume เนาะเอามาดูเดือนพฤษภา พฤษภา นะครับ พฤษภา 2025 ก็วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม นะ เดือนพฤษภาคมได้ไม่เยอะนะครับ นะได้แค่ 900 เห็นไหมครับ ตกลงมาเกินครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟเดือนพฤษภาคมอาจจะเป็นเพราะว่ากราฟไม่ได้กระชากเหมือนเดือนที่ผ่านมาเนาะ volume มันน้อยกว่านะครับ ดูอันนี้เป็นออเดอร์ที่ออกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าเก็บกำไร100กว่าจุด200กว่าจุดประมาณนั้น นะครับ แต่เก็บทั้งวันนะครับแบบนี้นะครับ ถ้ากราฟวิ่งนะครับยิ่งกราฟวิ่งวิ่งกระชากตัว CPX ยิ่งชอบนะครับตัวนี้ ทีนี้ เดือนอันนี้จะเป็นเดือนพฤษภาคม เรามาดูเดือน ปัจจุบันนะครับ เดือนปัจจุบันก็จะเป็น มิถุนายนนะครับ วันที่ 1 ถึง วันนี้วันที่ 7 นะ จริงๆวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้เทรดหรอกแต่ไม่เป็นไรกดไปเลยนะก็จะเห็นว่าอาทิตย์นี้ทำกำไรไปได้ 200.5 เหรียญนะครับ อันนี้เป็นกำไรของสัปดาห์นี้ต้นเดือนเนาะ มิถุนายน นะครับ ก็ ตัวนี้ก็ต้องเผื่อไว้นะครับ ถ้าใครจะ Copy นะครับ ก็แต่ว่าทุนเริ่มต้นจะเห็นได้ว่าใช้แค่ 50 เหรียญ standard นะครับ โดยเปิดเป็นบัญชีเชนนะครับเพื่อนพอร์ตของเพื่อนก็จะกลายเป็น 5,000 เหรียญเซนนั่นเองก็สามารถ Copy แล้วก็สร้างรายได้กับกลุ่มของเราได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ Copy นะครับ ก็สามารถ นะทักเข้ามานะครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ หรือ inbox เข้ามาได้เลยนะครับผมโอเค ก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่รับฟังกันจนจบนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ติดตามกด Subscribe กดคอมเมนต์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ